สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่ฟาร์มผักสลัดโอโปนิกนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเคลซึ่งเป็นผักสลัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นผักสลัดเนาะซึ่งเป็น superfood ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผักที่มีประโยชน์มากนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเคลที่ฟาร์มของเรานะครับ เราก็ปลูกแล้วก็มีจำหน่ายหน้าฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้จำหน่ายเยอะเนาะนี่ฮะ เคลนะครับใบเขาก็จะหยิกๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถช่วยลดในเรื่องของความดันนะครับเบาหวานได้เนาะอย่างแม่ผมก็ทานเองนะครับ สามารถนำไปทานคู่กับ มะนาวได้นะครับ ปั่นรวมกันเนาะกินตอนเช้านะครับ วันละ1แก้วเนาะใช้ประมาณ 3-4 ใบนะครับในการปั่นเคลนะครับใช้เวลาในการเติบโตนะครับประมาณ 2-3 เดือนเนาะแล้วก็อายุเขานะครับสามารถอยู่ได้เป็นปีนะครับนี่ก็เป็นเคลที่สวนของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถปลูกในดินอย่างนี้ได้เลยนะครับ ราคาของเคลนะครับก็ถือว่าราคาดีมากเลยครับ แต่ว่าเราต้องหาตลาดด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับเคลพวกนี้นะครับแต่ก่อนนะครับคนไม่ค่อยรู้จักเนาะแต่เดี๋ยวนี้นะครับถือว่าเป็น อาหารที่แม่ค้านะครับเริ่มถามหากันแล้วนะครับ ว่าที่สวนมีเคลไหมที่ฟาร์มมีเคลไหมนะครับ เพราะว่าเคลนะครับมีคุณค่าทางอาหารเยอะนะครับ ซึ่งเคลพวกนี้นะครับเราก็เพาะเมล็ดเองเลยนะครับเราไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์มาเนาะเราก็มีเมล็ด ที่เราซื้อมานะครับ แล้วเราก็เพาะขึ้นจากฟองน้ำเหมือนกันนะครับเหมือนปลูกผักไฮโดรโปนิกเลยนะครับ แล้วเราก็เอาลงดินนะครับ แล้วเราก็รดน้ำนะครับใส่มูลวัวนะครับ มูลไส้เดือนเนาะก็สามารถเจริญเติบโตได้แบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจในการปลูกผักเคลนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะครับ โอเคทุกคนขอบคุณครับ